สวัสดีครับ พบกับรายการ KingOfNightMares CastGaming เช่นเดิมนะครับ ก่อนอื่นต้องขอกล่าวเลยนะครับ ตอนนี้เรามีกลุ่มไลน์ใหม่แล้วนะครับผม ถ้าใครอยากจะเข้าก็ผมทิ้ง ID Line ไว้ข้างล่างนะครับผม ก็แอดกันมาได้นะครับ เข้ามาพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนนะครับว่าทำยังไง แต่วันนี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการทำให้ เจ้าตัว minergate ดูดีๆนะครับ ตรงนี้เลย นี่เลยตรงนี้นะครับผม 800 ขึ้นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไง เพราะว่าถ้าเราขุดแบบปกติใช่ไหมครับ เราก็จะได้แค่ 40 H 50 H เต็มที่ 100 เต็มที่ 200 ครับ ตามนี้ และดูนะครับ ดูตรงนี้ ดูในส่วนของตรงนี้ ปึ๊บ นี่ครับ อันนี้คือเครื่องเซิร์ฟเวอร์ผมนะครับ อันนี้คือเครื่องเซิร์ฟเวอร์ผมเอง แล้วก็ ตัวนี้เนี่ย มีแรงขุดอยู่ที่ 38 H ถ้าเราเปิดจากโปรแกรมปกติ แล้วดูตรงนี้นะครับ นี่ speed เห็นไหมครับ speed ตรงนี้เลย เห็นไหมครับ 134 ถ้าเราเปิดจากโปรแกรม ตัวนี้เลย แต่เราสามารถเปิด 2 ตัวพร้อมกันได้ เพื่อให้มันรวมกันนั่นเองนะครับผม ตัวนี้8 80 นะครับ 80 เดี๋ยวเรามาดู rate ตรงนี้กันครับว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่ 80 ตรงนี้รวมกับ 130 ก็ถือว่าแจ่มเลยนะครับ 80 เดี๋ยวขอเปิด calculation กันครับ calculator โอเค ก็ 130 บวกด้วย 80 แล้วกันนะครับ เท่ากับ 210 แล้วครับ แค่นี้เท่ากับ 210 แล้ว คือมันเยอะแล้วนะครับ เท่ากับ 210 แล้ว และ อันนี้คือเครื่องเดียว และอันนี้นะครับ ผมเปิดอยู่ 5 เครื่อง ก็คือมีเจ้าตัวนี้ 2 ตัวนู้น 2 แล้วก็ตัวนี้อีกนะครับ ก็ 6 แล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้เมื่อกี้ผมเพิ่งปิดไปแล้วเปิดมาใหม่นะครับผม ก็จะมีตัว VPS อยู่ใน VPS 2 ตัว แล้วก็อยู่ในคอมที่กำลังอัดอยู่นี่ 2 ตัว และอยู่ในอีกคอมหนึ่งอีก 2 ตัวนะครับผม ก็ สามารถเปิดรันพร้อมกันไปได้เลย แต่ว่าข้อดีตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่อยากจะรันโปรแกรม เพราะหนึ่งเลย โปรแกรมเนี่ยมันทำให้ CPU เนี่ยครับ มันรัน 100% แต่ตัวนี้ก็ 100% เหมือนกัน แต่ว่าดูครับ ดูนะครับ ลื่นมากเลย นี่นะครับ ลื่นมาก ไม่กระตุกเลยนะครับผม แล้วดูครับ ค่า CPU รันอยู่ที่ เรามาดูค่า CPU กันดีกว่า 99 นะครับ ก็อยู่ราวๆ rate 99 100เนี่ยแหละครับ แต่ว่า ดูสิครับ ไม่ ดูสิครับแบบ อธิบายไม่ถูก แล้วดูแรมนะครับ แรมก็กินไปไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ CPU อย่างเดียวเลยครับงานนี้ กำลังอัดอยู่ กำลังอัดอยู่โอเค เฮ้ยกำลังอัดอยู่ โอเคกำลังอัดอยู่ ตอนนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการลงเจ้าโปรแกรมตัวนี้กัน อันดับแรกนะครับให้เข้ามาที่เว็บของ minergate นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดที่ดาวน์โหลดนะครับ เอ๊ะ ผมก็ดาวน์โหลดโปรแกรมตัวสีฟ้าๆจากตรงนี้ไปแล้วนี่ ไม่ใช่ดังนั้นครับ เห็นข้างล่างไหมครับ มันจะมีเขียนว่านี่เลยครับ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ ตัวนี้แปลเป็นภาษาไทย option ครับ แปลเป็นภาษาไทยก็ทางเลือกครับ เป็นทางเลือกในการ ขุดเหมืองต่างๆนะครับ เราใช้ทางเลือกแทนนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ตัวโปรแกรมที่เขาให้มาเนี่ย เขาอาจจะตัดบางส่วนเราออกไปก็เป็นได้นะครับผม ไหนว่าไทย ไทยอยู่ไหนวะเนี่ย โอเค ไทย translation นี่ครับผม คนงานเหมืองทางเลือกครับ ตัวนี้นะครับ เราก็กดคลิกเข้าไปเลยครับตรงนี้ และตรงนี้เราจะเห็นว่า CPU กับ GPU ตรงนี้นะครับ ใครที่ใช้ Windows 10 แนะนำให้ปิด Windows Defender ด้วยนะครับผม ถ้าใครยังไม่ปิด Windows Defender เนี่ย ถ้าใครโหลดเจ้าตัว CPU ตัวนี้จะไม่สามารถโหลดได้ เสร็จแล้วเราก็กดไปที่ลิงก์นี้เลยปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะครับ เราก็กดไปที่ลิงก์นี้เลยนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็กดไปที่ลิงก์นี้เลยนะครับผม เราก็จะโหลดนะครับ โหลด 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 ปึ๊บ ถ้าคนไหนทำแล้วบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าคนไหนทำแล้วรันไม่ขึ้น นั่นถ้า GPU ทำแล้วรันไม่ขึ้น นั่นคือ GPU ของคุณไม่ support นะครับ ของผมใช้ RX 460 นะครับผม ก็เลย support แต่ว่าถ้า ใช้ CPU นะครับ แน่นอนว่า support แน่นอน เพราะว่าตัวนี้มีตัว 32 บิตแถมมาด้วย ดีมากเลยครับ ตัวนี้มีตัว 32 บิตแถมมาในตัวแล้ว และ ถ้าใครที่เปิดในไอตัวฟ้าๆเนี่ยครับ สมมติเปิดในตัวฟ้าๆเนี่ย เปิดการ์ดจอได้ แต่ว่ามารันในโปรแกรมรันไม่ได้ ก็เปิดในตัวฟ้ารันการ์ดจอไป แต่ไม่ต้องรัน แล้วก็รัน CPU ไปเพิ่มด้วยครับ ถือว่าถ้าอยาก ให้มันเห็นผลไวๆ แล้วก็ถ้า เราไม่อยากให้ CPU ทำงานหนัก ก็ปิด CPU และรันการ์ดจออย่างเดียวสำหรับไอโปรแกรมสีฟ้าๆอันนี้ ส่วนอันนี้ก็รัน CPU ไปครับ โอเค ทีนี้เราจะมาโหลดตัวนี้กันนะครับ กดโหลดเลยครับ คือตรงนี้ครับ โหลด zip ตรงนี้เลยนะครับผม ส่วนผมโหลดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ ชึบมันจะได้มา เป็นไฟล์ตัวนี้ ให้เราหรือไม่ก็ มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้คลิกขวาที่ไฟล์นั้นนะครับ ผมใช้ 2 ตัวนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เป็นคริปโต ปึ๊บเดี๋ยวผมจะ copy 2 ตัวนี้มาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้ท่านได้เห็นกันว่าผมใช้ 2 ตัวนี้ ปึ๊บ อันนี้คือ CPU นะครับปึ๊บ เราก็แตกไฟล์ออกมาครับ แยกไฟล์ที่นี่ โอเค เราก็แตกไฟล์ออกมาครับปึ๊บ มันก็จะมีตัวนี้ เราก็จะแตกไฟล์อีกทีนึง ปึ๊บ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะใช้เวอร์ชันไหน เวอร์ชันผมใช้เวอร์ชัน3.5 นั่นเอง 3.5 คืออะไร ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย CPU 3.5 เมกานะครับ ตัวนี้รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ผมใช้ 3.5 ก็คือตัวนี้ ตัวใหม่เลยนะครับ สามารถใช้ได้นะครับผม ซึ่ง 3.5 ตัวนี้ครับ มันมี 32 บิตกับ 64 แถมให้แล้ว ซึ่งวิธีการง่ายๆเลยครับ การติดตั้งมาที่ตัวนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่เจ้าตัวนี้เลยครับ Pool Status หรือตรงนี้นะครับ ที่เรากดตัวแรกนะครับ ถ้าเราจะขุด แต่ผมแนะนำให้ขุด BCN นะครับผม ถ้าเราขุด BCN เนี่ย ตัวนี้นะครับ ว่ามันจะดีมากมายแค่ไหนนะครับผม นี่ BCN สามารถเลือกสกุลอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านต้องการอะไรนะครับผม มี BCN MRD บวกกับนู่นบวกกับนี่ก็มีนะครับ MRD BCN ทุกอย่างมีหมดเลย แต่ว่าผมเลือกเป็น BCN ใครเลือกอื่น ใครเลือกอย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่ถ้าทำแล้วมันไม่ขึ้นหรือมันไม่รัน อย่าถามผมนะครับ เพราะผมรันตัวนี้อยู่ แล้วผมมันขึ้น โอเค ทีนี้เราก็มาคลิกขวาครับ อย่างคลิปที่แล้วครับ สอนลง EUBot เหมือนกันครับ Notepad บวกบวก ใครยังไม่มีครับ สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ Google นะครับ เข้า Google Google เหมือนเดิม เสร็จแล้วพิมพ์ว่า Notepad Notepad บวกบวก ลิงก์แรกเลยครับ เข้าไปโหลดครับผม เสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าตาเจ้าตัว Notepad มา คลิกขวาครับ Open with Notepad ครับ Edit with Notepad เสร็จแล้วเราก็กด Ctrl A แล้วก็ Ctrl V เลยครับ อันนี้คือกลายเป็น BTC ของเราเรียบร้อยแล้ว เป็น address ของเราเรียบร้อยแล้วนี่ครับผม อันนี้ของผมเอง KingOfNightMares CastGaming เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราจะลองมาเปิดรันกันนะครับ ว่ามันจะเปิดได้เปล่า ดูนะครับ อันนี้รันปกติเลย เป็นไงครับ คือรันได้ รอ 15 second แต่จริงๆ คือรันได้นะครับ เนี่ยผมยังเปิดรันอยู่เลยนะครับผม ผมไม่อยากเปิดซ้อนนะครับ เดี๋ยวเครื่องจะทำงานหนัก และตัวนี้นะครับ ตัวต่อมา อันนี้คือ CPU นะครับ ว่าด้วยเรื่องของ CPU แล้วต่อมาเราเป็น GPU ครับ แตกไฟล์ครับ โอเค แตกไฟล์ปึ๊บ เคมอเคมอผมใช้ตัว 95 นะครับ ผมใช้ตัว 95 อยู่นะครับ 9.5 มาดู pre ครับ ผมใช้ตัว 9.5 อยู่นะครับ ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ก็ทำเหมือนเลยครับ เหมือนกันเลย แยกไฟล์ที่นี่ครับ แต่ดูนะครับปึ๊บนี่นะครับคลิกขวาเช่นเดิมครับ นี่เลย แล้วเราก็มา Ctrl A Ctrl V ไม่ได้นะครับ ถ้าใครบอกว่า Ctrl A แล้ว Ctrl V เลยใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ เพราะตัวนี้ยังเป็น CPU อยู่เลย เราต้องไปดูในโหมดของ GPU นะครับผม GPU อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้เลยนะครับ โหมด GPU GPU ตรงนี้ เราก็ Copy ตรงนี้ไปนะครับปึ๊บ เมื่อกี้ผม Copy จากตรงนี้คือ CPU ดูดีๆนะครับ Copy จากตรงนี้คือ CPU Copy จากตรงนี้คือ GPU ดูดีๆนะครับว่ามันจะเขียนว่า NSGPU CN Miner นะครับผม ก็เรามาลองนี่เลยปึ๊บ Ctrl A Ctrl V นี่ครับ จะเปลี่ยนเป็น GPU CN Miner Save ครับ เราก็มาเปิดตัวนี้เลยครับผมปึ๊บ เรียบร้อย ทีนี้เราก็กด run ครับ ถ้ามันขึ้นมาปึ๊บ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 เนี่ยครับ แสดงว่าได้ แต่ถ้ามันขึ้นมาปึ๊บแล้วดับเลย นั่นแสดงว่าไม่ได้ กรุณาย้อนกลับไปดูนะครับว่าผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงน่าจะได้ความรู้กันไปเยอะพอสมควร อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ถ้าผมพูดไวเกินไป ก็ slow คลิปได้นะครับ มันมีปุ่ม slow อยู่ข้างขวาล่างนะครับ หรือ ย้อนกลับไปดูเพื่อความเข้าใจของตัวเองอีกรอบก็ได้นะครับผม ตอนนี้dashboard ผมก็ เนี่ยครับ unconfirm นี่ unconfirm อยู่ตั้ง 19 นะครับ แล้วก็ขุดไปแล้วนะครับ 99 อันนี้คือ ID ใหม่เลยนะครับ สร้างมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน และเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย ถ้าครบร้อยร้อยไอ้นี่มันเมื่อไหร่เนี่ยครับผม100 BTC เอ้ย BCN นะครับผม100 BCN เมื่อไหร่เนี่ย ผมจะทำการถอนให้ท่านได้ดูนะครับ เข้า EOBot โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย